ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สื่อสเปนเผยเกราใกล้โยกซบผีแดง คาเบียเกรามิดฟิลด์วัย 22 ปีของบาเลนเซียกำลังจะย้ายไปค้าแข้งกับแมนเต็ดตามรายงานจากสื่อสเปน เอลชิริงกิโตรายการกีฬาของสเปนรายงานเมื่อวันพุธที่ผ่านมาว่าคาเบียเกรามิดฟิลด์วัย 22 ปีของบาเลนเซียใกล้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับแมนยูไนเต็ดแต่ยังไม่มีการเจรจาระหว่าง2สโมสร เกราได้หารือกับบาเลนเซียเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วเพื่อหารือเกี่ยวกับอนาคตของเขา หลังนักเตะได้รับข้อเสนอจากหลายสโมสร โดยมีรายงานว่ามิดฟิลด์วัย 22 ปีปฏิเสธข้อเสนอใหม่จากทีมค้างคาว ที่พยายามขยายสัญญาทดแทนฉบับเดิมที่มีอายุการใช้งานจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2027 จากรายงานล่าสุดของเอลชิริงกิโตระบุว่าเกราใกล้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับแมนเต็ดจากนั้นทัพปีศาจแดงจะเจรจาเรื่องค่าตัวกับทีมค้างคาว โดยมีรายงานเพิ่มเติมจากมาก้าเผยว่าบาเลนเซียต้องการค่าตอบแทนอย่างน้อย 25 ล้านยูโร เนื่องจากต้องแบ่งค่าตัว 30% ให้บียาร์เรอัล เกราแจ้งเกิดกับทีมค้างคาวในซีซั่น 2022-2023 ยุครูเบนบาราคาและการมาถึงของการลอสกอเบราน เทรนเนอร์คนใหม่ยังช่วยกระตุ้นฟอร์มจนกลับมาทำผลงานในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่ผ่านมาด้วย ยูเวนตุสเริ่มไม่มั่นใจขอชะลอเจรจาคว้าซานโช ยูเวนตุสตัดสินใจชะลอการเจรจาคว้าตัวเจดอนซานโชเอาไว้ก่อน เพราะเริ่มไม่มั่นใจว่าแนวคิดที่จะเซ็นสัญญากับปีกชาวอังกฤษเป็นเรื่องที่ถูกต้อง ตุตโตแมกกาโตเว็บสื่ออิตาลีรายงานว่ายูเวนตุสเริ่มไม่มั่นใจเรื่องการเซ็นสัญญากับซานโช จึงตัดสินใจระงับการเจรจาเอาไว้ก่อน หลังจากตกลงจ่าย 32 ล้านยูโรเพื่อซื้อขาดฟรานซิสโกคอนไซเซามาจาก FC ปอร์โตเดิมทียูเวนตุสให้ความสนใจซานโชไปพร้อมๆกับการเซ็นสัญญาถาวรกับคอนไซเซาที่ยืมตัวมาจากปอร์โตเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และมีผลงานที่น่าพอใจ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ต้องการขายขาดซานโชอย่างเต็มที่ ถึงขนาดยอมลดความต้องการจาก 25 ล้านยูโรลงเหลือ 17 ล้านยูโร รวมส่วนเสริม และข้อตกลงดูเหมือนจะใกล้บรรลุร่วมกันเต็มที่แล้ว ด้านสกายอิตาเลียรายงานว่าการย้ายทีมของซานโชจากแมนยูไนเต็ดไปยูเวนตุสยังไม่ได้ล้มเลิก เพียงแต่ถูกชะลอเอาไว้จนกว่าเบียงโคเนรีจะขายผู้เล่นออกไปเสียก่อน โดย 2 คนที่ถูกคาดการณ์คือทิโมธีเวอากับนิโก้กอนซาเลส เขามาแล้วบาซ่าเปิดตัวแรดฟอร์ดยืมพ่วงออปชั่นซื้อขาด บาร์เซโลนาเปิดตัวมาคัสแรดฟอร์ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการแล้ว หลังคว้าร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาด 30 ล้านยูโร พวกเขาอยากเติมตัวเลือกในตำแหน่งริมเส้นเพิ่มมาสักพักแล้ว และก่อนหน้านี้พยายามเซ็นนิโก้วิลเลียม แต่สุดท้ายนักเตะต่อสัญญากับแอตเลติกบิลเบาบาร์ซ่ายังให้ความสนใจในตัวของลุยดิอาสแต่ไม่มีความคืบหน้าในการเซ็นสัญญา พวกเขาเลยต้องมองหาเป้าหมายอื่น ท้ายที่สุดบาร์ซ่าเลือกที่คว้าแรดฟอร์ดมาร่วมทีม โดยที่จะเป็นการยืมตัวจนจบฤดูกาลพร้อมกับออปชั่นสำหรับซื้อขาด โดยบางสื่อระบุว่า 30 ล้านยูโร แต่บางสื่อก็บอกว่า 35 ล้านยูโร ทีมดังแห่งแคว้นกาตาลันจะเป็นฝ่ายจ่ายค่าเหนื่อยของดาวยิงวัย 27 ปีทั้งหมด โดยที่เจ้าตัวยังหั่นค่าเหนื่อยตัวเองลงอีกราวๆ 15% ด้วย นอกเหนือจากนี้แม้จะยังไม่มีการคอนเฟิร์มแต่แรดฟอร์ดจะได้รับเสื้อหมายเลข 14 ในการลงสนามให้บาร์ซ่า เขาเป็นเด็กปั้นจากอะคาเดมี่ของแมนเต็ดและผ่านการลงสนามไป 426 เกมพร้อมกับทำได้ 138 ประตู รวมถึงคว้าแชมป์ร่วมกับทีมอย่าง FA คัพและลีกคัพฤดูกาลที่แล้วแรดฟอร์ดเคยเป็นข่าวกับบาร์ซ่าในเดือนมกราคม แต่สุดท้ายโดนปล่อยยืมไปอยู่กับแอสตันวิลล่าและผ่านการทำไป 4 ประตูกับ 6 แอสซิสต์จากการลงเล่น 17 นัดในทุกรายการ การ์นาโชโพสต์ 2 คำหลังแรชชี่เปิดตัว หลังจากการเปิดตัวของแรดฟอร์ดกับบาร์เซโลนาอาเลนโด การ์นาโชเพื่อนร่วมทีมปีศาจแดงได้แสดงความคิดเห็นในโพสต์ดังกล่าว พร้อมข้อความว่าลุยเลย ตามด้วยอีโมจิแสดงความเคารพ 2 อัน แม้มีความกังวลว่าบาร์เซโลนาจะไม่สามารถลงทะเบียนแรดฟอร์ดได้ทันที แต่คาดว่านักเตะทีมชาติอังกฤษจะเป็นส่วนหนึ่งในแผนการทัวร์ปรีซีซั่นของฮันซี่ฟลิก มาคัส แรดฟอร์ดปฏิเสธที่จะวิจารณ์แมนยูไนเต็ดต้นสังกัดที่แท้จริง ระหว่างการเปิดตัวกับบาร์เซโลนาพร้อมระบุว่าสโมสรกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนแปลง ในรายการวิทยุของสเปนรายการหนึ่งได้พูดถึงเรื่องแรดฟอร์ดย่ำแย่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริม โดยแกรี่ ลินเกอร์บอกกับพวกเขาว่าปัญหาอยู่ที่แมนยูไนเต็ดไม่ใช่แรดฟอร์ดอย่างไรก็ตามแรดฟอร์ดปฏิเสธที่จะแสดงความเห็นกับคำกล่าวอ้างดังกล่าวหรือพูดถึงสโมสรในแง่ลบสถานการณ์ของแมนยูไนเต็ดสโมสรกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนแปลงและพวกเขาก็อยู่ในช่วงนั้นมาระยะหนึ่งแล้วเขากล่าวผมไม่มีอะไรจะพูดในแง่ลบเกี่ยวกับแมนยูไนเต็ดมันเป็นส่วนสำคัญไม่เพียงแต่อาชีพของผมเท่านั้นแต่ยังรวมถึงชีวิตของผมด้วยผมรู้สึกขอบคุณสำหรับโอกาสในการเล่นให้กับพวกเขาแต่ฟุตบอลก็เหมือนกับชีวิตและไม่ใช่ทุกอย่างจะง่ายอย่างที่คุณคิดนี่คือก้าวต่อไปของผมบทต่อไปของผมและผมมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ที่จะพยายามพัฒนาตัวเองและช่วยให้ทีมคว้าแชมป์ ผมแค่ขอให้แมนยูไนเต็ดโชคดีและหวังว่าพวกเขาจะประสบความสำเร็จในอนาคต ผีมีเสียวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจไร้เงาไบรอัน เอมเบโมถึง 6 เกมช่วงโปรแกรมชุกปลายปี หากแข้งแคเมรูนต้องรับใช้ชาติในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่น 2025 รวมถึงมีโอกาสชวดบิ๊กแมตช์กับแมนซิตี้ นิวคาสเซิลและ FA คัพรอบ 3 ในฐานะนักเตะแอฟริกันแมนยูไนเต็ดจะเสียเอมเบโมให้กับทีมชาติแคเมรูนทำศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นที่มีโมร็อกโกเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ 21 ธันวาคม 2025 ถึง 18 มกราคม 2026 โดยหากทีมหมอผีเข้าชิงชนะเลิศได้อดีตสตาร์ทีมเดอร์บี้จะพลาดการลงเล่นให้ปีศาจแดงรวม 6 นัด เทียบจากโปรแกรมพรีเมียร์ลีกเอมเบโมจะพลาดการลงเล่นให้แมนเต็ดตั้งแต่เกมบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าในวันที่ 20 ธันวาคม ต่อด้วยเกมต้อนรับนิวคาสเซิลและวูฟรวมถึงเกมบุกไปเยือนลีดและเบิร์นลีย์บวกกับศึก FA คัพรอบ 3 อีกนัด และปิดท้ายแมตช์เปิดบ้านฟัดกับแมนซิตี้วันที่ 17 มกราคมอย่างไรก็ดีมีความเป็นไปได้เช่นกันว่าเอมเบโมอาจลงเล่นให้ผีแดงต่อก่อนกับสิงห์ผงาดเป็นเกมทิ้งทวนก่อนพละไปรับใช้ชาติ ซึ่งหากเป็นอย่างนั้นก็หมายความว่าเขาจะพลาดการรับใช้สโมสรสูงที่สุด 6 เกม ในกรณีที่ทีมชาติแคเมรูนผ่านเข้าไปถึงนัดชิงชนะเลิศศึกชิงแชมป์ทวีป ในทางกลับกันหากแคเมรูนตกรอบแบ่งกลุ่มผีแดงจะปราศจากเอ็มเบโม 3 เกมนัดบู๊กับนิวคาสเซิลวูฟและลีดอันหนึ่งนอกจากเอ็มเบโมแล้วแมนเต็ดจะขาดอองเดโอนาน่าเพื่อนร่วมชาติของเขาให้กับทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวเช่นกันรวมทั้งนุแซมาซาอุยกองหลังทีมชาติโมร็อกโกและอามาดดิอัลโลปีกทีมชาติไอวอรี่โคสต์รวม4ราย เอ็มเบโมแข้งใหม่แมนยูเฉลยชัดนามสกุลออกเสียงว่าอะไรล่าสุดเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม 2568 เอ็มเบโมให้สัมภาษณ์ผ่าน MUTV โดยตอบข้อสงสัยของแฟนบอลว่านามสกุลของเขาออกเสียงว่าเอ็มบูโมไม่ใช่เอ็มเบโมอย่างที่คนส่วนใหญ่เรียกกันดาวเตะวัย 25 ปีกล่าวด้วยว่าสโมสรในฝันของเขาคือแมนเต็ดตั้งแต่เด็กโดยเสื้อฟุตบอลตัวแรกที่เขาเคยมีคือเสื้อแมนยูปักชื่อคริสเตียโนโรนัลโดด้านหลังผมอยากย้ายมาร่วมทีมที่ยิ่งใหญ่ตอนนี้ผมมาอยู่ที่นี่แล้วและผมมีความสุขมากสำหรับผมแมนเต็ดคือสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกแฟนบอลที่นี่คลั่งไคล้กันสุดๆสนามก็ยอดเยี่ยมนักเตะทุกคนล้วนอยากมาเล่นที่นี่เอ็มบูโมยังอยู่ในขุมกำลังของทีมชุดทัวร์อเมริกาโดยเตรียมลุ้นประเดิมสนามในเกมถัดไปของแมนยูไนเต็ด นามูแซะเซอร์จิมขาดประสบการณ์ลูกหนังโชเซ่ มูรินโญ่ได้ย้อนกลับไปพูดถึงช่วงเวลาที่เขาเคยคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยอารมณ์ที่ผสมผสานระหว่างความภาคภูมิใจและความคับข้องใจโดยเขาบอกเป็นนัยว่าควรมอบแชมป์ลีกให้เขาและตั้งคำถามถึงการบริหารของเซอร์จิมแรดคลิฟในการให้สัมภาษณ์กับคาแนล 11 มูรินโญ่ได้สะท้อนถึงช่วงที่เขาเข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมในปี 2016 และความไม่มั่นคงที่เขาต้องเผชิญในช่วงนั้นมันเป็นช่วงวิกฤตของสโมสรไม่ใช่แค่การที่เซอร์อเล็กจากไปแต่รวมถึงการที่เดวิดกิลออกไปด้วยเดวิดมอยเข้ามารับช่วงต่อแต่เมื่อสารคดีของผมออกใน Netflix เรื่องทั้งหมดจะถูกเปิดเผยผมเข้ามาหลังจากนั้นและตอนที่ผมมาถึงสโมสรยังอยู่ในช่วงเวลาการเปลี่ยนผ่านเราคว้าแชมป์ได้หลายรายการและเราจบอันดับที่2ในลีกจากนั้นเขาก็กลับมาโจมตีเป้าหมายเดิมที่เขาเคยวิจารณ์บ่อยครั้งผมยังคงไม่เข้าใจว่าทำไมบางสโมสรที่โดนลงโทษเรื่องกฎ Financial Fair Play ถึงยังจ่ายเงินได้ตามปกติผมคิดว่าพวกเขาควรถูกหักแต้มแมนเชสเตอร์ซิตี้โดนลงโทษทางกฎหมายและเราควรจะได้แชมป์ลีกแต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังไม่เพียงพอสำหรับผมที่จะมีความมั่นคงและความต่อเนื่องในการทำงานอดีตกุนซือของเชลซีและเรอัลมาดริดยังพูดถึงโครงสร้างปัจจุบันของแมนยูไนเต็ดพร้อมพาดพิงถึงเซอร์จิมแรดคลิฟและกล่าวสนับสนุนรูเบน อโมริมวันนี้ผมคิดว่าการเปลี่ยนแปลงเจ้าของใหม่ของสโมสรกับเจ้าของที่ไม่มีประสบการณ์ในวงการฟุตบอลมากนักแต่มีประสบการณ์ในเรื่องกีฬาสิ่งที่เกิดขึ้นกับรูเบน อโมริมจากการเป็นผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกไปจนถึงได้รับความต่อเนื่องและความมั่นใจให้ทำหน้าที่ต่อไปและได้เป็นรูเบน อโมริมเป็นสัญญาณว่ามีหลายอย่างที่ต้องเปลี่ยนแปลงอย่างไรก็ตามเขาก็ย้ำชัดว่าอโมริมควรได้รับการสนับสนุนด้วยความมั่นคงแบบนั้นเราทุกคนเห็นตรงกันว่าเขาเป็นผู้จัดการทีมที่มีศักยภาพและบุคลิกภาพที่ยอดเยี่ยมผมคิดว่าเขามีศักยภาพสูงมากที่จะทำผลงานที่ยิ่งใหญ่ได้ ริโอเตือนแรดฟอร์ดไปบาซ่าไม่ง่ายอาจนั่งสำรองก่อนริโอเฟอร์ดินานด์แสดงความคิดเห็นผ่านช่อง YouTube ของตัวเองว่าแรดฟอร์ดต้องปรับสไตล์การเล่นหากหวังจะไปเอาดีในทีมของฮันซี่ฟลิกเขาจะไปเล่นตรงไหนเขาต้องสู้เพื่อตำแหน่งในทีมนี้ให้ได้เฟอร์ดินานด์กล่าวหลายคนรวมทั้งผมไม่คิดว่าแรดฟอร์ดจะได้โอกาสแบบนี้จากบาร์เซโลนาเพราะผลงาน2ปีหลังมันไม่ได้หวือหวาเหมือนเมื่อก่อนที่เขาเคยวิ่งทะลุทะลวงยิงมุมยากๆหรือแอสซิสต์สวยๆช่วงหลังเขาชอบเลี้ยงบอลมากขึ้นแต่สิ่งที่เคยทำให้เขาอันตรายคือการวิ่งทะลุแนวรับซึ่งถ้าเขาทำแบบนั้นได้สม่ำเสมอเขาจะกลายเป็นตัวแสบสำหรับคู่แข่งเลยล่ะเฟอร์ดินานด์ยังเสริมว่าแม้แรดฟอร์ดอาจไม่ได้เป็นตัวจริงทันทีแต่ก็สามารถเป็นตัวเปลี่ยนเกมที่ดีให้กับบาร์ซ่าได้ประเด็นไม่ใช่ว่าเขาจะเป็นตัวจริงไหมแต่เขาจะสร้างความแตกต่างได้มากแค่ไหนซึ่งผมว่าฟลิกก็คงมองหาอะไรแบบนั้นอยู่บาร์ซ่ามีราฟินยาทางซ้ายเลวานหน้าเป้าและยามาลทางขวาแรดฟอร์ดยังไม่ใช่ตัวเลือกแรกแต่เขาอาจกลายเป็นตัวสำรองที่เปลี่ยนเกมแล้วค่อยๆได้โอกาสจากฟอร์มที่ดีเขาไม่ต้องไปเบียดใครออกจากตำแหน่งขอแค่ลงไปแล้วเพิ่มคุณค่าให้กับทีมพาทีมไปให้ไกลกว่าเดิมหลังจากที่ฤดูกาลที่แล้วได้แชมป์ลีกและเข้ารอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนลีก หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ